สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน Rossukon Channel ค่ะ ปีนี้เป็น ครั้งแรกแห่งปีนะที่จะไปดูเห็ด kantarell จะไปดูเห็ดเหลืองนะคะว่ามันจะมีไหม เดี๋ยวเราลองไปสำรวจป่ากันดูเนาะเผื่อโชคดี ว้ายพี่น้องจ๋า ก็มีอยู่เด้จ้ะ เบิ่งดอกตะนอเตแนะกำลังสิขึ้นสิเอาดอกรุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ดอกบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าหังแกงหรือว่าผัดนี่แซ่บขนาดเด้นี่ นี่ เก็บไปแกงจักหน่อยก่อนเอ้ยเก็บไปผัดจักหน่อยก่อน เบิ่งพี่น้องจ๋า ก็โศกหมานเติบอยู่ได้เนาะพูดถึงเบิ่งดอกบ่ใหญ่แต่กำลังสิพอกินกำลังพอกินจ้ะ ว่าบ่มีก็มีให้เก็บอยู่ได้ พุ่น ลีอยู่ใต้มอด เห็นบ่จ้าเบิ่งโอ้ เบิ่ง ดอกกำลังเป็นตาแซ่บ โอ้ยยุง เบิ่งพี่น้อง ลืมหอดถุงมือพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ย ฝ่าวคัก โอ้ยแตกเบิดพี่น้องเอ้ย
Skjønner eller?
Ja.
Det var ingen.